แนะนำตัวนะเอกนะสวัสดีครับ
อ่า อ่าได้วันนี้มาร่วมงานฮอเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นรู้สึกว่ายินดีแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับฮอน
ใช่วันนี้ได้มาเล่นด้วยมีการชงเครื่องดงเครื่องดื่มใช
เล่นกงเล่นเก
ใช่ feel
ม
่
feel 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 สนุกมากงานนี้ครับขอบคุณครับ
สนุกดีครับผม ใช่
ใช่ครับตามชุด
ใช่
ฝั่งนี้จะเป็นเอ่อ
ก็เป็น
โคลาชิลครับฝั่งนี้เลมอนโซดา
โคลาชิลครับฝั่งเราจะเป็นแบบว่าเลมอนโซดาซ่าๆ
ใช่
ซ่าๆไป
ชิล
เป็นแบบว่าแบ่งตามรสชาติของ
เลย
ฮอน เอ็กซ์ เอส เลยครับ
คู่เราก็สดชื่นรับ
เรียกว่า
summer นี้อยู่แล้ว
เปรี้ยวด้วยอ่ะ
ส่วนของเราเป็นไง
ใช่รสชาตินะครับ
ของเราก็เท่ๆไง
ของเราเท่ๆของเราเท่ๆ
ของเขาก็เท่ๆของเขาเท่
อันนี้เท่ๆเออ
ชิล
ไม่จริงๆเราแบ่งเราแบ่งกันยังไงเนี่ยเราแบ่งทีมกันยังไง
ตามความชอบแล้วกัน
ๆใช
ๆคือ
ครับ
่
ปกติผมชอบกินเลมอนโซดาอยู่แล้วอ่าแล้วแบบ
แต่ว่า ว่า
ชิมมาก่อนแล้วครับชิมมาก่อน
ได้ชิมก่อน ก็เลยเลือกเอง
ใช่ได้ชิมมาก่อนชิมมาก่อน
ใช่ใครชอบ
ไม่มีไม่มีแบบเสียงแตกแยกใช่ไหม
ไม่มีเลย
ไม่เลยอ่ะไม่มีเลย
ไม่มี
อ่ะแล้วเมื่อกี้ได้ลองทำเขาเรียกอะไรนะ shake
อ๋อ
shaking shaking
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
สนุก
เย็น
เย็นมือ
ดีครับ
เย็นเย็น
นะเย็นมือ
เย็นมือมาก
เย็นมือมากครับเครื่อง shake มันแบบเย็น
มือแข็งเลยเมื่อกี้
แต่รู้สึกเหมือนตอน shake ที่สนุกสนานกัน
สนุกค่ะ ตอนแรกไม่คิดว่า
สนุกครับ
ออกลีลา
เขาจะส่งเพลงให้เต้นเป็นแบบแนวแนวนี้ก็เลย แบบลอง keep look ไว้หน่อยแต่ว่าอ้าวคือถ้าเพลงส่งมาขนาดนี้แล้ว
อ่า มันจะเป็นตัวเองเกิน
ไปเลยจัดเต็ม
ก็จะเป็นตัวเองเลยสิ
เออ
แล้วเราดูว่าดีลานี่ใครชนะเลิศ
นี่ให้เกมเลย
หนูว่า
อืม
ฮะหนูว่าพี่มีน
ก็มีให้เขาให้เขาไป
ก็
ให้เออ
เถอะสองคนเนี้ย
คือผมเต้นไปถึงพื้นขนาดนั้นน่ะ
ให้เลยทั้งคู่ ตัวแทนของเลมอน
ตัวแทนตัวแทน
อ่า
แต่ว่าแล้ววันนี้นะเรามีโชว์บนเวทีด้วย
ใช่ใช่
อ่าเลือกมาสองเพลงยังไง
ครับผม
ครับก็โชว์สองเพลงก็คือเพลงโมนาลิซาแบบ band ของเรานะครับแล้วก็เพลงรู้งี้เป็นแฟนกันนานแล้ว น่ารักมาน่ารักเนาะ
ก็เป็นโชว์ใหม่ๆของเรา
อย่างหน้าร้อนอย่างนี้เราดับร้อนกันยังไงบ้าง
โอ้กิน
นี่เลยครับ
กินฮอนเอ็กเอสเลย
กินฮอนเอ็กเอส
เอ้ยดีละ
ครับ
เท่านั้น
นี่ละถูก
แล้วยิ่ง
สุดๆ
เลย
แบบว่า
แล้ว
มันเหมือนช่วย boost energy เรา
ใช่
ใช
ตลอดเวลา
ใช่
แล้วก็
่
ด้วย
ถ้าแบบยิ่งกินกับเครื่องดื่มเย็นๆก็ยิ่งแบบ fresh สดชื่นขึ้นมาอีก
เย็น
บอกแค่นี้มันไม่ได้แล้วหลังต้องทำท่าแล้วหลังว่าพอกินแล้วมันสดชื่นยังไงขอคนละท่า
โอ้ยอะ
หนึ่งสองสามกินแล้วสดชื่น
ไป เฮ้ยอันนี้
จะมีเสียงด้วยเหรอ
ไม่สดชื่นเลยอะไร
เริ่มเสียงด้วยนะคะ
ไปจ่อ
อ่ะฝากค่ะฝากบอกแฟนๆหน่อย
ได้ครับอ่ะ
ครับ เราก็ฝาก เอ็ม วี นะครับ
ฝากบอก
อ๋อฝากฮอ
อ๋อ
ฝากฮอนของเราครับเอ๊ะเป็นฮอน เอ็กซ์ เอส สองรสชาติใหม่นะครับโคลาชิลแล้วก็เลมอนโซดาบอกเลยว่ารับ
ใช่ครับ
สดชื่นมาก
summer นี้ต้องลองแล้วทุกคนเพราะว่า
ใช่
มันจะช่วยทุกคนดับร้อนได้แน่นอน
ใช่
ครับผม
สดชื่นมาก
อ่ะโอเคอ่ะวงเราเนาะ เอ็ม วี
เป็นไงดี
เลยล้านไปแล้ว
อ่ะ
อุ้ย
ว้าว
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีละ
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆมากๆครับเพราะว่า
ดีใจ
ปั่นวิวกันอย่างหนักหน่วงรู้ว่าบอกว่าไม่ได้นอนไม่ได้อะไรครับก็
ใช่
เกินล้านแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในตัว เอ็ม วี เนาะเราก็ตั้งใจทำผลงานมาให้ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณที่แฟนๆช่วยกันทำให้ถึงล้านภายในแบบไม่กี่วันก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วย
ใช่ครับพวกเรารู้พวกเราเห็น
ใช่ครับ
ใช่รู้เราเห็นหมด
ล้านไวมาก
ครับ
เราจะมีวิธีการตอบแทนแฟนๆยัง ยังไงเออ
ว้า ก็อาจจะมี
จะมีคอนทงคอนเทนต์อะไรหรือเปล่า
คอนทงคอนเทนต์ไอ้จริงๆรู้ว่าทุกคนแบบว่าอยากดูละแต่ว่ามันก็ใกล้ๆจะลงแล้วเหมือนกันครับ
เดี๋ยวรอดู อยากดู
อยากให้ทุกคนเฝ้ารออีกนิดนึงใช่
ใช่ รอหน่อยรอหน่อย
มาเมื่อไหร่ก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงๆเรื่องนี้หนูไม่รู้เลย
เอาจริงๆอันนี้แล้วแต่พี่ทางพี่ทีมงาน
เดี๋ยวโดนตี
แต่ว่าใช่
เลย
เดี๋ยวโดนตี
เขาแบบมีการมีเดทกันไว้แล้วแต่ว่า
มีแน่นอนครับ
แน่นอนมีคอนเทนต์แน่นอนครับมั่นใจ
ไม่ไม่ปล่อยให้ดูคนเหงาแน่ๆ
ใช่
มีอะไร
รอ
ล้าน
ให้ดู
หน่อยรอ
หนึ่งไปแล้วเรามีคาดหวังต่อไปไหมสิบล้านนะ
โอ้ย
โอ้ย จริงๆก็อยากให้แบบว่าเอาเท่าที่ไหวแล้ว
เอาแล้ว
ได้
กันครับ
ที่ไหว
ใช่
ใช่คือ
ใช่
จริงๆทำเพลงออกมา
แค่นี้มันก็แบบ
ใช
แค่นี้ก็เกินความคาดหวังที่
่
ใช่
คาดไว้ตอนแรกแล้ว
จริงๆทำเพลงออกมาก็อยากให้แค่ทุกคนแบบว่าชื่นชอบเฉยๆแล้วก็
ใช่
แค่ทุกคนชอบแล้วก็พอใจละก็หายเหนื่อยแล้วจริง
มีความสุขในการฟัง ใช่
แต่ว่าเราอ้อนแฟนๆหน่อยนะให้มันไปเรื่อยๆ
อ่าก็
อ่าอ่าอ่า
ฝาก
ส่งเด็กจิ๋วมา
อ่ะ
ฝากน้องโมนาไว้ด้วยนะคะไม่ว่าเราจะมีซิงสองหรือซิงสามก็ยังไงก็เป็นเพลงเดบิวต์ของเราก็อยากจะให้ฟังกันทุกวันเลยนะครับ
อ่า
ๆอ่าแล้วก็อย่าลืมเปิดหน้าจอเต็มๆเปิดเสียงเกิน
ใช
อ่ะ
ครึ่ง
่
ฮะ
แล้วก็ฟัง
skip
พีบเหรอ
อย่า skip ด้วยนะ
นะครับ
เปิดเสียงเกินครึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเรามีเจอแฟนๆกันงานไหนต่อคะ
อ๋อ
อ๋อ
พรุ่งนี้กับได
พรุ่งอ๋อ
งานซัมเมอร์
คิดว่าวันที่สิบครับ
ใช่
อ๋อใช่
ใช่ใช่ถูกต้อง
เจอเจอทุกคนเดี๋ยวจะมีเจอทุกคน
วันที่สิบครับเจอเดี๋ยวจะมีเจอกันครบแก๊งเลยต้อนรับสงกรานต์นี้
เดี๋ยวจะมีงาน รอดูใน
เรามีเรามีไป
รอดูในสเล
ต่างจังหวัดด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
มีที่
ใช่ครับ
ใช่
เป็นยัง
หนองคาย
หนองคาย
ไงบ้างเห็นว่าไปแต่ละที่เนี่ยโหจัดเพลงมา
เราสุดๆอยู่แล้วอันนี้
มันเลยได้
ม่วน ม่วน
on tour on หนองคายเลยไปไกลอยู่เหมือนกันนะครับดีใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเฝ้ารอแบบว่า
อ่า
list เพลงที่เราจะเอาไปเล่นหนองคาย
ใช
รอบที่แล้ว
รอบนี้เอาไว้
่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ขอนแก่นก็คือโจ๊ะสุดๆรอบนี้เดี๋ยวรอเจอ
ใช่
ขอนแก่นก็
หนองคาย
โจ๊ะหนองคายนี่มันจะยังไงคะ
โอ
อ่ะ
เฮ้ย
้
รอดูเลยครับ
เดี๋ยว
รอ
พวกเราก็
รอดูเลย
ดูเลยครับ
มีโชว์เตรียมไว้
ครับผม
พิเศษแน่นอน
พิเศษ
พิเศษ
พิเศษแน่นอนครับ
แน่นอน
อ่าฮะแล้วสงกรานต์เรามีเจอแฟนด้วยไหมเอ่ยได้สาดน้ำกับไดไหม
อุ้ย
สาดน้ำครับนี่แหละครับวันที่สิบนี้ครับใช่
สาดกันเองเลยเนี่ยครับ
เอาสาดกันเอง
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคือจริงๆยังก็ยังว่างๆอยู่เนาะ
ว่างอยู่นะสงกรานต์
เฮ้ยเข้าได้
ยังยัง
ก็
นะครับ
ยังแบบได้อยู่
เข้าได้เลย
อยากไปให้อยากอยากให้ไปเล่นน้ำที่ไหนก็ได้ครับผม
วิ่ง ใช่ วันละสองงานก็ได้
อ่า
เฮ้ย เราวิ่งงานได้อยู่แล้ว
วันละสามงานก็ได้ไม่ติด
ได้ไม่ติดหลัก
อะไรแบบ
ไม่ชอบ
พร้อมสาดน้ำสาดแป้งกับได
พร้อมเลยครับผม
พร้อมครับชอบมาก
อ่ะอ่ะล่าสุดที่เราไปเอ่อเอ่อฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์โชว์เป็นยังไงบ้างมันแบบว่ายิ่งใหญ่มากกลาง
อ่า
ยิ่งใหญ่จริงครับ
สนาม
ยิ่งใหญ่ม
ใช่
ยิ่งใจจริงครับ
ากสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นงานที่เราตื่นเต้นแบบมากๆเพราะว่าด้วยความที่
ใช่
stadium ใหญ่แล้วคนก็เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ พยายามทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดให้คนที่อยู่ไกลๆเขาได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสนุกมากครับวันนั้นทุกคนทั้งจุฬาทั้งธรรมศาสตร์
เขาเห็นนะ
enjoy มาก
joy enjoy มาก
ใช่ครับ
ใช่จริงๆแอบหวั่นนิดนึงเพราะว่าตอนแรกพอฮอแบบว่า stadium มันใหญ่มันกว้างมากก็เลยกลัวว่าแบบว่าเฮ้ยพอเราใส่
มันกว้าง
in-ear เข้าไปด้วยเนี่ยจะได้ยินเสียงทุกคนไหมแบบแอบแอบแบบพอขอเสียงหน่อยเร็ว
อ่า มา
เฮ้ย
และแอบแอบ
อ่า
แต่ว่าทุกคนให้การตอบรับดีมากจริงๆแบบว่าตกใจเหมือนกันตกใจมาก
สนุก ครับผม
ปลื้มมาได้ไปอยู่แบบ stadium เพิ่งเดบิวต์ด้วยได้เป็น stadium ใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ปลื้มมาก
ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่แบบ
ใช่ขอบคุณทางทีมธรรมศาสตร์
ใช่ครับให้โอกาส
ให้โอกาสเรา
ด้วย
ใช่
ขอบคุณ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนๆอีกไหมเนี่ย
อ่
มีอะไรเซอร์ไพรส์ที่ spoil ได้บ้าง
เฮ้ย
อ่าถ้า
ถ้าเซอร์ไพรส์คือ spoil ไม่ได้เลย
ถ้าเซอร์ไพรส์ก็คือ spoil ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ถ้าหนูพูดตอนนี้ยังไม่มีแล้ว
เออ
เราติดตามแบบพวกอาจจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกเทศกาลเทศกาลอะไรอย่างนี้
ใช่
อะไรประมาณนี้
รับรองว่า
ไม่นานเกินรอแน่นอน
เก็บไป ไม่นานเกินรอใช่
อ่ะแต่จริงๆนะหลายๆคนเขาแอบแบบแอบลุ้นเราว่าเราจะไป featuring อะไรกับใครหรือ
อ่
อ๋อ
เปล่า
จริงเหรอคะ
า
จริงเหรอครับ
อันนี้
อันนี้ไม่มีค่ะแต่ว่าเรียกได้นะ
เรียกได้แล้วครับ
ก็อยากเรียกได้
ไอ้ปกตินี่คือ DICE นี่คือใครแบบว่าใคร spoil เก่ง
spoil เหรอ
spoil เหรอ
หนูว่าผัดกันนะ
ผมว่าช่วยกันนะ
นี่เลยเนี่ย
ช่วยกัน spoil
ช่วยกัน spoil
ช่วยกัน spoil
งั้นต้อง spoil แล้วแหละว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวตอนนี้คือโดนพี่ยงตัดเน็ตไปเรียบร้อยแล้วครับ
เออ
ไม่ค่ะพี่ยงก็เป็นคนตัดเน็ตตัวเองไปแล้วตอนนี้
ใช่ตอนนี้พี่ยงคือเอ้ย
หายสาบสูญไปอยู่
ห้ามเลย
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วช่วงนี้ก็คือ DICE ก็คือออกอีเวนต์ต่างๆเจอแฟนๆเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะแบบว่าเราไปไหนแฟนๆแบบว่ามารอกันแบบแน่นมาก
จริงๆดีใจครับดีใจเหมือนเดิมที่แบบว่าแฟนๆยังให้การตอบรับแต่ว่ามากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังอยากให้แฟนๆทุกคนแบบว่า take care เรื่องสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่า
ใช่
ด้วยความที่อากาศตอนนี้ค่อนข้างจะ hot so hot ยะ
so hot
ก็เลยรู้สึกว่าเออสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับแต่ว่า
ช่วงนี้มันร้อน ก็แบบว่าถ้าอยากจะมาดูก็พกปืนฉีดน้ำมาได้แบบเฮ้ยฉีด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 เอออ๋อล่มล่มล่ม
ล่มล่มล่มพอล่มพอเอา
ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยนะสิ
อะไรประมาณนี้
อะไรแบบนี้ ใช่ครับ
หนึ่งซิงหนึ่งออกไปแล้วเกมนี้ล้านกว่าแล้วมีแผนต่อต่อไปยังไงบ้าง
จริงเอ่อ
ก็ อยู่ใน process แล้ว
ที่ถามอยู่นะ
ไป
อยู่ใน process
ทุกคนน่าจะรอคอยด้วย
ก็คุยคุยกันอยู่ครับหมายถึง่
ใช
ใช่ครับ
ว่า พูดคุยกันเรื่องแนวทางต่อไปในเพลงต่อไปเหมือนกันครับใช่ว่าจะเอายังไงดีจะไปในทิศทางไหน ใช่
อ่ะแล้วของเราแต่ละคนเราอยากได้เป็นแบบแนวสไตล์ไหน
เพราะว่า
อ๋อสำหรับซิงสองเหรอครับ
เราให้แฟนลุ้นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเรา
เอ้ยเขาบอกว่าเขาถามว่าแบบเราคาดหวังยังไงอ่า
ไม่ spoil แต่คาดหวังอ่ะ
ไม่ได้บอกแต่คาดหวัง
คาดหวังให้แฟนๆชอบแล้วกันครับเพราะว่า
เฮ้ย
เป็นสไตล์
ด้วยความที่วงเรามันจะ character ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความสนุกมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ผลงานที่จะปล่อยออกไปพวกเราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็แฟนๆต้องชอบแน่นอน
ใช่
อ่ะพี่มีล่ะชอบสไตล์ไหน
ก็ เหมือนตามคอนเซปต์ของเราเลยก็คืออยากให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กับ
ใช่ใช่ใช่
ทุกผลงานที่เราปล่อยออกไปครับก็อยากให้ทุกคนได้ลุ้นมากกว่าไม่อยากจะแบบ spoil ตอนนี้เก็บเก็บ
เออ
ใช
ไว้หน่อย่
อ่า ของเฟรมก็เป็นสไตล์ไหนก็ได้ที่แบบว่าเข้ากับตัวพวกเราแล้วก็คนดูดูแล้วแบบสบายใจแล้วก็ชื่นชอบครับผม
ใช่
ของโปเป็นสไตล์ไหนก็ได้ครับที่แบบว่าทำแล้วมันจะถึงบาร์แรกที่ดันเอาไว้เพราะว่า เอ็ม วี แรกดันไม่สูงเชียว
เออ
ก็เลยไม่รู้แล้วว่า เอ็ม วี ต่อไปจะทำอะไรกันดีอะไรอย่างงี้ครับ
เทหมดหน้าตักแล้วเหรอ
ใช่เทหมดหน้าตักแล้วตอนแรก
เราต้องหาลูกเล่นใหม่ๆ
อ่า
อะไรใหม่
อ่ะงั้นฝากเนี่ยค่ะฝากให้แฟนๆติดตามพวกเราเออ
มีไหม
อ่ะก็ เรื่องเอ่อโมนาลิซานะครับที่ MV ที่ปล่อยมาแล้วก็ฝากไปหลายรอบแล้ว ทุกคนก็น่าจะชินกันแล้วนะครับ ก็ขอฝากอีกรอบแล้วกันครับผม <laughs> สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้นะครับอาจจะยังไม่ได้ดู MV ก็คือโมนาลิซานะครับผม MV ออกแล้วที่ Tada Labels นะครับทาง YouTube แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลย
สตรีมมิ่ง
แล้วก็ฝากพวกเราวง DICE ด้วยนะครับ ยังมีเพื่อนๆอีกที่แบบไม่ได้มาก็
หกคนครับ
ใช่อีก หก คนนะครับผมก็พวกเราเรียกว่าจะแบบมาเขย่าวงการ แล้วก็แบบให้ทุกคนได้ลุ้นแล้วก็ได้สนุกเพลิดเพลินไปกับพวกเราในแต่ละผลงานที่พวกเราจะจัดสรรออกมาให้ทุกคนดูนะครับผม
ครับแล้วก็ขออีกนิดนึงครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะมีโหวตอะไรนิดๆ
เอ
อ่
หน่อย้ๆ
ยกุ๊กกิ๊กกุ๊ก
า
อาจจะทุกคนอาจจะ
มาม
ใช่
ใช
มีแรง่ช่วยหนูไหมอะไรอย่างงี้ก็เลย
แต่รู้ว่าทุกคนทำอยู่ตอน
ใช
ใช่
่
นี้ใช่
เรารู้ว่าทุกคนทำอยู่จริงๆขอบคุณมากครับแล้วก็แต่ว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ใช่ ใครว่างๆก็มาเล่นกันได้
เอ๊ะ
ใครเหนื่อยก็พักผ่อนได้ไม่เป็นไร
ใช่
ใช
ไม่ว่ากัน
่
อ่ะไหนๆก็สงกรานต์แล้วเนอะก่อนจะอวยพรสงกรานต์อ่ะแอบอยากถามว่าแต่ละคนอยากสาดน้ำใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ่า
อ่า
ใน DICE ใช่ไหมครับ
หนูว่า
เพื่อนๆกันเลยนี่แหละ
เราอยากปะแป้งรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ดีกว่า
ใช่
เออ
นี่แหละพี่ยงเลย
พี่ยงเลยคนแรก
พี่ยงแล้วกันครับ
ถูกเลย
ทุกคนก็คือมติเป็นเอกฉันท์
เป็นเอกสาร
แน่นอนครับ
อยากจะปะแป้งพี่
ปะแป้งพี่
ปรับแป้งพี่ยง
ยงหน่อย
ยง ล้างเท้าอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างนี้รดน้ำดำหัว
พวงมาลัย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วอวยพรสงกรานต์ให้กับแฟนๆหน่อยละกันค่ะสุดท้าย
ครับผมก็สำหรับใครที่แบบว่าไปเล่นสงกรานต์อะไรนะครับ ก็อยากจะให้แบบ save ตัวเองด้วยเนาะปลอดภัยเราเล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ safety ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครมีอะไรก็ระวังระวังกันไว้ แต่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับสงกรานต์ปีนี้นะครับ
ขอให้เป็นปีใหม่ของสงกรานต์เอ้ยปีปีใหม่ไทยที่ดีกับ
ใช่
คร
อ่
ทุกคนนะคัรับ
บ
า
มีความสุขมากๆครับเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยเอ้ย
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ